สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องความแตกต่างระหว่าง SME กับ Non SME ว่าภาษีต่างกันอย่างไรแบบสบายๆ ไม่เครียดนะคะ เริ่มจากเกณฑ์ก่อนนะคะ ถ้าธุรกิจคุณมีทุนชำระแล้วไม่เกิน 5 ล้านบาท และรายได้ต่อปีไม่เกิน 30 ล้านบาท ถือว่าเป็น SME นะคะ
เมื่อเป็น SME แล้ว ภาษีจะจ่ายแบบขั้นบันได คือกำไรสุทธิไม่เกิน 300,000 บาท ยกเว้นภาษีจาก 301,000 บาท ถึง 3 ล้านบาท เสียแค่ 15%และถ้าเกิน 3 ล้านบาทก็จ่าย 20% ส่วน Non SME หรือธุรกิจที่ไม่เข้าเกณฑ์ SME จะถูกเก็บภาษีที่ 20%เลย ไม่มียกเว้นนะคะ
ยกตัวอย่าง ถ้ากำไรสุทธิ 2.5 ล้านบาท SME จ่ายภาษีแค่ 330,000 บาท แต่ Non SME จ่ายถึง 500,000 บาท คุ้มกว่ากันเยอะค่ะ เห็นไหมคะว่า SME ได้เปรียบมากกว่าในเรื่องภาษี ซึ่งหมายถึงเงินทุนที่จะนำไปพัฒนาธุรกิจ หรือขยายงานต่อยอดได้เต็มที่
ถ้าคุณเป็น SME หรืออยากดูว่าเข้าข่ายหรือไม่ ทักมาคุยกันได้นะคะ ทีมของเราพร้อมช่วยวางแผนภาษีให้ธุรกิจคุณเติบโตได้อย่างฉลาด